สวัสดีครับ วันนี้ผมเบลจากช่อง thebellchanel นะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดู trick การ handheld วิธีการนะครับในการใช้ handheld ก็เปิดกล้องใช่เราเปิดกล้องก่อน สำคัญนะฮะการยืนการถ่ายเทน้ำหนักทุกอย่างมันมี การบอกท่วงท่าอยู่แล้ว เราต้องล็อกแขนไว้อย่างนี้ใช่ไหมเวลาการ handheld แต่ที่สำคัญครับ ช่วงขาต้องมั่นคง ช่วงขาอย่าลืมต้องมั่นคง เราแค่ใช้ส่วนประกอบของช่วงท่อนนี้นะที่เขาเรียกว่าเอว เดี๋ยวดูกันนะ เป็นการคลึงไปนวดไป ช่วงนี้มันจะนิ่งขึ้น ภาพมันจะดูนิ่งขึ้นทันที นี่เป็น trick เล็กๆนะฮะเดี๋ยวเรามาฝึกไปพร้อมๆกันดีกว่าครับทุกวันนี้เรามีนักเรียนที่มาเรียนกับเรานะฮะในการ handheld ให้มันนิ่ง2คนนะฮะทุกคนทำตามนะฮะ การถ่ายเทน้ำหนักยกแขนขึ้นมา โอเค นี่สมมติว่าคือกล้อง แล้วนวดช่วงล่างเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูภาพจริงๆกันดีกว่าฮะว่ามันนิ่งขึ้นหรือเปล่า
Just wanna be a mini me. Friend of me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Friend of me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Friend of me, any me. All these niggas just wanna be a mini me.
เมื่อกี้เอาอะไรใช่ไหม เมื่อกี้เราได้ถ่ายไปแล้วนะครับ เป็นการแบบ handheld โดยใช้เอวเป็นส่วนประกอบในการ handheld เพื่อช่วยนะ แต่จริงๆ มันก็มีอะไรบ่งบอกอยู่ในเฟรมนี้นะครับ ก็คือมันแทนสายตาคนไปด้วยนะฮะ โดยการแบบเหมือนคนกำลังมองเหมือนแบบเราไม่ได้ยืนตรงๆ แข็งๆเหมือนเราใช้ขาตั้งกล้องใช่ไหมแต่นี่เราใส่ feel ใส่ mood อารมณ์ไปเป็นการ handheld แล้วดูรู้สึกว่ามีการ move camera shake ของกล้องแต่แบบเบาๆนิดหน่อย ให้มีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นคนที่กำลังยืนมองอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยแบบ นวดนิดๆแต่มันทำให้นิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ากล้องบางตัวมันไม่มีการสั่นใช่ไหมพอไม่มีการสั่นถ้ามุดเราถือไว้นิ่งอย่างเงี้ย ถ้ามุดว่าที่ผมเคยเจอนะ มันจะเป็นอารมณ์ค่อนข้างจะ jerk มันจะ jerk แบบอย่างนี้ แต่ถ้าเมื่อเราโยกอย่างเงี้ยเข้าไปช่วยนิดๆความรู้สึกของผมนะ มันทำให้เฟรมนั้นแล้วก็มุมมองนั้นมันดูนิ่งขึ้น เพราะ เราแบบโยกไปกับมันด้วย แต่ถ้าเรากดไว้นิ่งเงี้ย ภาพมันจะดูแบบ jerk ๆสั่นๆ เพราะว่ากล้องมันไม่มีการสั่นไงเดี๋ยวเรามาดู trick เพิ่มเติมนะครับ มหัศจรรย์ของการ handheld และ slow motion ไปด้วย เดี๋ยวมาดูเฟรมปกติเวลาเราไม่ slow motion อ่ะมันแบบให้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งแล้ว แต่พอเรา slow motion เพิ่มเข้าไปเนี่ยซีนนั้นจะกลายเป็นซีนมหัศจรรย์ทันที เดี๋ยวมาดูนะฮะ ผมเดี๋ยวเราไปเทียบภาพระหว่างแบบเราตอนเราไม่ slow กับเรา slow เข้าไป handheld ใส่ slow motion ทำให้ภาพดูมหัศจรรย์ยิ่งขึ้นอย่างเงี้ย สำหรับวันนี้นะครับก็ trick เล็กๆ ก็พวกเพื่อนก็ลองไปฝึกฝน เอวของเราดูนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ